กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เราได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังการแข่งขันฟุตบอล DOHA CUP 2023 นัดแรกของทีมชาติไทย U23 พบกับซาอุดิอาระเบีย U23 เริ่มเกมมาซาอุดิอาระเบียได้โอกาสลุ้นก่อน 2 ครั้ง แต่ผู้รักษาประตูของไทยยังป้องกันเอาไว้ได้ นาทีที่ 10 ไทยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากการลากไปยิงด้วยซ้ายของธีรศักดิ์เผยพิมายทำให้ทีมชาติไทย U23 นำก่อน 1-0 นาทีที่ 23 เป็นมูฮัมเหม็ดวาฮีฟอาบูซามัดเปิดให้โมฮัมเหม็ดคาลินมาลานโขกเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่1-1 ครึ่งหลังในนาทีที่ 48 จากลูกฟรีคิก แล้วเป็นลายานโมฮัมหมัดที่โขกเข้าไป แม้จะยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็ตาม แต่ไลน์แมนไม่ยกธงซะอย่างนั้นทำให้ทีมชาติซาอุดีอาระเบีย U23 ขึ้นนำทีมชาติไทยของเราเป็น2-1 จนมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายครับจากลูกฟรีคิก เป็นชานรงค์พรหมศรีแก้ว เปิดให้โจนาธานเข็มดีโหม่งเข้าไปทำให้สกอร์ของทีมชาติไทย U23 เสมอกับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย U23 ไป2-2 โดยที่โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U23 จะพบกับกาตาร์ U23 ช่วงกลางคืนของวันที่ 25 มีนาคม เวลาตี 2 ตามเวลาของประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คนแรกครับเป็นชาวอินโดนีเซียบอกว่า ไม่รู้ว่าที่แข่งกับไทยใช่ทีมชาติซาอุที่เพิ่งคว้าแชมป์เอเชีย U23 หรือเปล่าถ้าเล่นแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า นักฟุตบอลของไทยดูดีจังหุ่นก็ยังดีอีกด้วย ชาวเวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า ทีมชาติซาอุดีอาระเบียซึ่งอยู่ในทีมระดับท็อปของเอเชียเมื่อวานนี้ถูกไทยตีเสมอทีมไทยทำได้อย่างไรน่าทึ่งมากๆชาวเวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า U23 ของไทยเล่นดีทำงานกันอย่างหนักพยายามเต็มที่สู้ต่อไปเพื่อนด้วยความเคารพประเทศไทยจากเพื่อนชาวเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับบอกว่า ทัวร์นาเมนต์นี้น่าจะมี VAR นะเพื่อความชัดเจน ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับบอกว่า Come on Thailand เกมนี้ไทยทำได้ดีจริงๆ ขอสนับสนุนพวกคุณจากเวียดนาม แฟนบอลคนต่อมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์บอกว่า ประตูที่ 2 ของซาอุดิอาระเบียล้ำหน้า 100% มันมักจะเกิดขึ้นเมื่อต้องพบกับชาติอาหรับ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวมาเลเซียบอกว่า ทีมจากอาเซียนไม่เคยกลัวทีมชาติจากอาหรับ เก่งไม่กลัวแต่กลัวกรรมการจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่า เกมนี้ไทยเล่นดีมากๆ ด้วยความเคารพจากเวียดนาม และขอให้โชคดีในนัดต่อไป แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า พวกเราชาติอาเซียนกำลังพัฒนาไปในทางที่ดี ไทยกับเวียดนามเราสู้กันเฉพาะใน AFF เท่านั้น ส่วนรายการระดับเอเชีย เราต้องเป็นกำลังใจให้เวียดนามเหมือนกัน เพราะเราคืออาเซียนสู้ต่อไปเพื่อนเวียดนาม แฟนบอลคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซียบอกว่า ทีมฟุตบอลของไทยแข็งแกร่งมากคำทักทายจากอินโดนีเซีย อินโดนีเซียคนต่อมาครับบอกว่า Amazing Thailand ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวไทยบอกว่า ประเทศไทยฝึกซ้อมได้แค่1วันเท่านั้น แล้วก็มีคนอินโดนีเซียเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า อินโดนีเซียต้องการการฝึกซ้อมถึง2สัปดาห์เป็นอย่างน้อย แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า อินโดนีเซียมีผู้เล่นอายุน้อยที่ยอดเยี่ยมมากมาย ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า แค่เสมอก็เหมือนชนะแล้วซาอุดิอาระเบีย เขาเป็นแชมป์ AFC U23 เชียวนะ แฟนบอลคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซียบอกว่า เข้าใจว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังต่ำกว่าเอเชียตะวันออกอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะชนะในนัดนี้ มันก็อาจจะเป็นแค่โชคเท่านั้น แฟนบอลคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า ไทยสุดโหดซาอุดิอาระเบียโกงแน่นอน ลูกขึ้นนำ2-1 เป็นลูกล้ำหน้าอย่างชัดเจน ความคิดเห็นต่อมาครับจากอินโดนีเซียบอกว่า ประเทศไทยยังคงเป็นราชาแห่งอุษาคเนย์อย่างแท้จริง คนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า ประเทศไทยมีผู้เล่นที่มีความสามารถทุกปี เวียดนามยังด้อยกว่าไทยอยู่จริงๆ เวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า ถูกต้องเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ยินดีด้วยกับทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่าเป็นการแข่งขันที่น่าทึ่งมากสู้ต่อไปประเทศไทยฉันสนับสนุนคุณจากเวียดนาม เวียดนามอีกคนหนึ่งครับบอกว่าการเสมอกับ U23 ของซาอุดิอาระเบียที่เป็นแชมป์ AFC เก่งมากสู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของคนไทยบอกว่า กรรมการในโซนอาหรับรักกันจริงรักกันจังก่อนแข่งผู้สื่อข่าวไทยก็เตือนเป็นประจำว่าต้องระวังการตัดสินของกรรมการให้ดี ท่านต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า ไทยเล่นครึ่งแรกได้ดีมากๆควบคุมบอลได้ค่อนข้างดีแต่ครึ่งหลังดูแผ่วลงไปเล็กน้อย ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวมาเลเซียบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากการทำงานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาครับบอกว่าไทยเก่งแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้นคุณภาพก็พอๆกับทีมอินโดนีเซียนี่แหละ ยังดีที่เวียดนามเกือบผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกได้ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวอินโดบอกว่าไทยน่าจะชนะ2-1แต่ยังไงก็เป็นเกมที่ดีทั้งคู่ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามบอกว่า Nice game Thailand เดินหน้าต่อไปพาชื่อเสียงของอาเซียนสู่สายตาชาวโลก ความคิดเห็นต่อมาครับจากอินโดนีเซียบอกว่าเป็นเกมที่รวดเร็วเป็นเกมที่ดีสำหรับไทยอย่างแท้จริง คนต่อมาครับจากไทยบอกว่าระบบลีกที่แข็งแกร่งทำงานแล้วรวมตัวกันแค่1วันเสมอแชมป์ U23 เอเชียได้สุดยอดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับจากอินโดนีเซียบอกว่าทำไมอินโดนีเซียถึงไม่ได้รับเชิญในทัวร์นาเมนต์นี้กันล่ะ ความคิดเห็นต่อมาครับจากอินโดนีเซียบอกว่า อินโดนีเซียตกใจมากที่เห็นสิ่งนี้พวกเขามีผู้เล่นที่ดีอยู่มากมายในทุกรุ่นจริงๆความคิดเห็นสุดท้ายครับจากอินโดนีเซียบอกว่าประเทศไทยอยู่ระดับเอเชียแล้วไม่ใช่อาเซียนอีกต่อไปพวกเขายกระดับไปแล้ว ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกันติดตามเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลของไทยเราได้ทั้งชุด U23 และชุดใหญ่ได้ในช่วง FIFA Day เดือนมีนาคมนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ติดตามกันได้ใหม่ครับในแมตช์หน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ